มิ้นท์ รัญชน์รวี นางเอกเทียบสวยเหมือน 'ญาญ่า เป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่สร้างเสียงฮือฮาสุดๆ เมื่อนางเอกสุดฮอตของทางช่องสาม อย่างมิ้นท์ รัญชน์รวี เอื้อกุลวราวัฒน์ ได้โพสต์ภาพข้อความโชว์หน้าสดของตัวเองลงในอินสตาแกรม หลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในเรื่องความสวยกันอย่างมากมาย ซึ่งเธอนั้นเริ่มต้นในวงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณา มีผลงานแสดงละครเรื่องแรก คือ ข้ามสีทันดร รับบทเป็นนารา ซึ่งเธอคนนี้มากความสามารถและครบเครื่องจริงๆ สำหรับสาวมิ้นท์ รัญชน์รวี อดีตสาวมือลูกตบขนไก่ระดับจังหวัด ที่มีดีกรีความสวยเต็มสิบบวกกับความสูงในระดับนางแบบที่เธอสามารถแสดงความสามารถจนเตะตาหลายๆคน จนถูกทาบทามเข้ามาสู่ในวงการบันเทิงนั่นเอง บอกเลยเลยว่ามิ้นท์ รัญชน์รวีเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์มากความสามารถเลยจริงๆ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การกีฬา หรือในเรื่องของวงการบันเทิง เธอก็เรียกว่าเอาอยู่ทำได้ดีในทุกๆเรื่อง เพราะถึงแม้เธอจะมีทั้งงานที่ได้รับ แต่เธอก็ไม่เคยทิ้งเรื่องการเรียนเลยสักครั้ง ในสมัยเรียนก็เป็นนักเรียนกิจกรรมอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนถือป้ายโรงเรียนในงานกีฬาสี หรือเป็นตัวแทนร่วมกิจกรรมในโรงเรียน ส่วนในเรื่องของกีฬาเธอก็เรียกได้ว่าเป็นนักตบลูกขนไก่ระดับตัวแทนจังหวัดนครราชสีมา ผลงานอย่างมากมาย อย่างกีฬาเยาวชนแห่งชาติ เธอก็ได้เคยได้รับเหรียญเงินด้วย ซึ่งโตมากับการแข่งขันระดับชาติได้เหรียญทองแดง และยังรวมไปถึงเคยได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วย ส่วนในเรื่องของการแสดงนั้นเธอกำลังเป็นดาวรุ่งทางช่องสาม ได้เล่น เอ็ม วี เพลงกรรมให้กับป้างนครินทร์ และกำลังมีผลงานละครในอนาคตนั่นเองค่ะ